ศึกวันทรงชัยที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับพฤหัสบดีที่ 15 ธันวาคม 2559 ไปดูมวยคู่ที่ 4 ของรายการครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของเพชรพะงัน ส.สุขสมหรือว่าทีเด็ด 99 ครับเจอกับเพชรเกรียงไกร RLI หรือว่าฟ้ามงคลแทมบางไทรครับหรือว่าชื่อเดิมนู่นเลยครับก็คือไก่ชนส.บุญเยี่ยม พิกัดน้ำหนัก 115 ปอนด์นะครับ กรรมการอนันต์เมฆสวรรค์ครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับยก 3 ครับปล่อยตัวมาครับราคาเสมอเพชรเกรียงไกร โอ้เพชรพะงันรูปร่างสูงยาวเหลือเกินนะครับเพชรเกรียงไกรก็ได้กระดูกมวยครับ เดินเข้าหาครับทางด้านของเพชรพะงันครับมีจิ้มหมัดแทงเข่าซ้ายตามครับ นักชกจากแดนใต้ เดินต่อครับทางด้านของเพชรพะงันครับ ขวางเสียบซ้ายครับเพชรพะงันครับ น่าจะยังเปลี่ยนชื่อนามสกุลไม่ทันแล้วนะครับก็เลยต้องใช้ เพชรเกรียงไกร RLI อยู่ครับจริงๆแล้วเจ้าตัวนี้เปลี่ยนเป็นฟ้ามงคลแทมบางไทรนะครับ เปลี่ยนไม่ทันก็คือเปลี่ยนที่กกท.ครับ เพราะว่าสนามมวยมาตรฐานนี่จะอิงจาก คู่มือนักมวยนะครับ พยายามเด้งตีครับทางด้านของเพชรพะงัน ฟอร์มล่าสุดก็แพ้คะแนนเพชรนิยม FA กรุ๊ปมาครับ ส่วนทางด้านของฟ้ามงคลหรือว่าเจ้าฟ้าเกรียงไกรนี่ เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนตองเคกกัมปนาท ขวางด้วยซ้ายครับ เพชรเกรียงไกร เดินต่อครับเพชรพะงันเจอแข้งขวาอุ้ยโหนครับ ทิ้งน้ำหนักตัวเองให้คู่ต่อสู้รับนะครับแล้วก็หมดยกที่3ชาวต่างชาติมาดูกันหนาตานะครับ เรียกว่ามีความสุขแล้วครับโปรโมเตอร์ทางฝั่งราชดำเนินนะครับ198 คนเลยนะครับเก็บค่าดูได้ 1,088,920 บาทครับ พยี่ห้อทรงชัยก็ยังขายได้ครับ ทั้งต่างชาติและก็คนไทยครับยกนี้ปล่อยตัวมาครับตลาดหลักทรัพย์ยังคงเดิมครับ เพชรเกรียงไกรหรือฟ้ามงคลแถบบางไทรนี่ต่อ เป็นต่ออยู่นะครับราคาเสมอครับ เสมอเพชรเกรียงไกรอุ้ยแข้งขวาครับได้ลูกหนัก เพชรพะงันยังเรียกว่าตีได้ไม่ ได้หนักหน่วงรุนแรงพอที่จะเข้าตาเซียนมวยว่างั้นอู้ยโยนเข่าขวาครับ โยนซ้ายโต้ครับเพชรพะงัน ละครับจับแทงซ้ายเหวี่ยงหัวทิ่มลงไปครับ เดินต่อครับเพชรพะงันครับอาศัยลูกขยันครับเนี่ยครับเดินชนเข้าไปครับ เกี่ยวแล้วคืนขวาครับโหนอุ้ยเกี่ยวไม่ได้ครับแม่ ชนต่อเนื่องครับ เพชรพะงัน แทงเข่าซ้าย แข้งขวาโอ้ยดูครับแข้งขวาของเพชรเกรียงไกรครับแต่ว่าเพชรพะงันครับตีทุกลูกโต้ทุกดอก อาศัยหนุ่มอาศัยสดครับ อาศัยลูกขยันครับ เดินชนต่อครับเพชรพะงัน ดักแทงเข่าขวาไว้เพชรพะงันแทงโต้ แทงขวาครับเพชรพะงันครับ แม่ฟ้ามงคลหรือว่าเพชรเกรียงไกร โต้น้อยไม่ได้นะครับเจอขวางครับเจอขวางตีเข่าขวาครับเพชรพะงันครับ ชนต่อครับ ดักแทงเข่าขวาแทงขวาโต้ครับเพชรพะงัน ขยับถึงตัวครับถึงตัวนี่อุ้ยดูครับความสวยของเพชรเกรียงไกรครับ เนี่ยครับเพชรพะงันใช้ความใหญ่ครับดันล้มเลยครับ ฟันศอกขวา แทงเข่าซ้ายครับเพชรพะงัน ขวาง เพชรเกรียงไกรหรือว่าเจ้าฟ้ามงคล แทงมา ขวางไว้แทงขวาครับเนี่ยครับขวางแทงสู้ครับ แทงเข่าขวาครับ อ้าวครับหมัดกับเข่า แล้วลูกขวางดูครับ ลูกขวางลูกขยันครับต้องให้เขา แทงขวามา แข้งขวา เจอเข่าขวาของเพชรเกรียงไกรครับขออภัยครับเพชรพะงันครับ ถีบซ้ายโต้ด้วยแข้งขวาครับแต่ว่านี่แหละครับเตะเขาแล้วเราล้มเองครับหมดยกที่4ครับ ยกนี้นี่เรียกว่าเปลี่ยนเสิร์ฟเลยครับ เปลี่ยนเสิร์ฟแล้วนะครับตอนนี้สถานการณ์นี้อยู่ที่เพชรพะงันต่อ 8-1 เลยครับ พอราคาเป็นรองก็ต้องเดินแล้วสิครับทางด้านของเจ้าเพชรเกรียงไกร ตีเข่าขวาครับเพชรเกรียงไกรครับ เพชรพะงันตีขวาครับกรรมการอนันต์แยกออกมา ต้องขยันแล้วครับ ดักแทงขวาเจอแข้งขวาของเพชรพะงันครับ ตีขวาครับเพชรเกรียงไกรตีขวาครับ เสียงเชียร์ก็ยังมีอยู่ครับ ถึงตัวครับ แทงเข่าซ้าย เกี่ยวแล้วแข้งขวาครับแล้วก็แทงเข่าขวาสวน ตีเข่าขวาครับ เจอขวาโต้ครับ แม่มาขยันเอายกนี้ครับทางด้านของเจ้าเพชรเกรียงไกรครับ ไม่รู้ว่าจะสวยเมื่อสายหรือเปล่า เสียงเชียร์มีบ้างประปรายสุดท้ายก็ หมดยกสุดท้ายครับ สุดท้ายก็ยอมไปเองครับยอมไปตามสภาพครับ สภาพแวดล้อมครับเสียงเชียร์ไม่มีแล้วนี่ครับ ลงไปแล้วครับทางด้านของเจ้าเพชรเกรียงไกรหรือว่าฟ้ามงคลแทมบางไทร กรรมการชูมือไปที่เพชรพงันสอสุขสมหรือว่าทีเด็ด99ครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนครับนักชกรุ่นพี่ไปครับ รูปร่างดีครับน่าสนใจครับเด็กคนนี้ครับ
กรรมการให้คะแนนของกรรมการทั้งสามท่าน